แก้วปวกทรายทอง สหชาติร่วมกับทรายเงินและกาบทองค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ มีขนาดเม็ดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดคูณสองจุดสอง เซนติเมตรค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะมีความสวยและมีความใสมากๆค่ะ เรามองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นว่ามีมลทินแร่ด้านในเต็มเม็ดเลยค่ะ เป็นปวกทรายนะคะ ปวกทรายคือปวกที่นอนอยู่กับพื้นไม่ได้ลอยขึ้นมาค่ะ ถ้าลอยขึ้นมาเราจะเรียกว่าปวกฟูนะคะ ปวกฟูค่ะ แต่เม็ดนี้เป็นแก้วปวกทรายค่ะ เป็นทรายเงินและทรายทองนะคะ มีแผ่นกาบทองแผ่นหนึ่งค่ะ ตรงถ้าเรามองมุมนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นแผ่นเล็กๆ ตรงนี้จะเห็นเหมือนลักษณะเป็นขีด แต่ถ้ามองมุมนี้จะเห็นว่าเป็นแผ่นกาบทอง สวยงามชัดเจน สะท้อนแสงออกมาให้เราเห็นเลยค่ะ เม็ดนี้นะคะ หนึ่งจุดเจ็ดคูณสองจุดสอง เซนติเมตร เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนแหวนชายได้ค่ะ แหวนหญิงได้ และด้วย หนึ่งจุดเจ็ดคูณสองจุดสอง เขาจะรีนิดนึงนะคะ ถ้าทำเป็นจี้ห้อยคอก็จะเป็นทรงที่สวยมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะเป็นแม่ค้า ค้าขายนะคะ แก้วปวกทรายเงินทรายทองนะคะ เขาจะให้อิทธิคุณเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายโชคลาภมั่งมีค่ะ และยิ่งมีกาบทองร่วมด้วยนะคะ ก็จะได้อิทธิคุณเกี่ยวกับเรื่องเงินทองค่ะ ถ้าหากว่าใครเป็นแม่ค้านะคะ ค้าขายหรือต้องใช้วาจาในการเจรจาหาเงินนะคะ เม็ดนี้ค่อนข้างที่จะมีอิทธิคุณตรงค่ะ ตรงกับแม่ค้าเลยนะคะ ปวกทรายเงิน ปวกทรายทอง และกาบทองนะคะ โดดเด่นด้านโชคลาภ ทรัพย์สินเพิ่มพูน ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์ค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ เป็นแม่ค้าอยู่แล้วอยากได้ของดีเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ แนะนำเม็ดนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นเรือนเป็นจี้ห้อยคอ แหวน หรือว่าพกพาไว้ในกระเป๋า ก็ให้โชคที่ดีเหมือนกันค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ